สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาดูอีกคันหนึ่งนะครับ กำลังลงมือทำ ก็ได้ 75% ครับ เดี๋ยวมาติดตามชมตอนต่อไป ตอนนี้ก็ ออกแบบเรียบร้อยใส่เครื่องวางเครื่องเรียบร้อยวางตำแหน่งเรียบร้อยครับ แต่ยังไม่มีล้อหน้านะครับ แล้วก็ทำสี ลูกค้าสั่งทำนะครับ อันนี้ช่างออกแบบให้นะครับ แล้วก็เจ้าของถูกใจ อันนี้ก็ ทำแบบเต็มลำเลยนะครับ ท้ายเปิดได้นะครับผม อันนี้มารีวิวแบบรีบๆครับ นี่ครับสนใจก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรให้นะครับ ติดต่อหรือสอบถามกันเองนะครับ เก็บสีครับตอนช่วงล่างเก็บสี เกียร์2ลูกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับสายเบรกสายบรรทุก เขาจะรู้ครับ นี่ครับไม่ธรรมดานะ ราคานี่ แพงนะเห็นแต่ตุกๆนะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรนะครับตอนท้ายนะครับ อันนี้มารีวิวก่อนนี่ อันนี้ท้ายก็ชอบสไตล์เจพองนะ เต็มเด้งบอลเนอะอันนี้ท้ายเด้งบอลเนอะตุกๆเพราะวิรุธลื่น ยังมีเกียร์ปีระบบ ระบบแรงและระบบไม่แรง มาชมภายในนิดนึงนี่มามือ อันนี้ก็ ช่างก็ได้แล้วครับ 75% ก็นอกนั้นก็เจ้าของจะคิด จะให้ชุดตกแต่งก็ต้องบอกช่างเองนะบัดนี่ เอามาดูช่วงล่างช่วงหน้านิดนึงครับ นี่ครับลูกค้าสั่งทำนะครับ ก็ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ไอ้มือเจ๊ทางเงยนะเนอะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ครับ ก็ ถ้าเร่งรีบเนี่ย งานก็ ไม่นี่นะ นี่ช่างทำแบบ ค่อยๆทำไล่ๆทีละอย่างไป ระบบช่วงลงช่วงล่างได้หมดนี่เฮ้ย นี่เกียร์มาดูเกียร์นี่เสมอมเลยนี่ แคทซีก็นี่ ดามสวยงามทีเดียว ชุดนี้ก็ภายในก็จะเป็นอย่างนี้นี่ ปุ๊บปุ๊บสองตบซ้ายตบขวายังไงก็ค่อย ออกตอนวิ่งเดี๋ยวจะรู้ครับขับไปจะชำนาญ นี่ก็จะเก็บสีเก็บอะไรเดี๋ยว มาชมรายละเอียดต่อไปเอาจองปิดจองแล้วนี่ ก็ จะเอาแบบไหนก็สั่งได้นะครับจะเอา กว้าง2 เมตร หรือกว้าง2 เมตรครึ่งหรือ3 เมตรสั่งได้นะครับ เดี๋ยวก็ อยากได้ก็ติดต่อสอบถามกันเองแบบนี่ มือระบบเกียร์ระบบโอ้ยนี่ จะเก็บสีอะไรจะเก็บให้หมดให้มันเนียนๆสวยๆงามๆนี่ นี่แกะหมดเฮ้ยบัตร อันนี้คันที่สองกำลังลงมือทำ นี่แต่กระเจาะไปในทาประมาณดุมเฮ้ยนี่คือทอกนี่นะ เจาะเวียนนะ เคยเนี่ย ใครชอบก็จัดเลย เดี๋ยวก็ได้โลวิ่งตามถนนแล้วอันนี้เรา อีกแป๊บนะครับนี่ คันนี้ นี่ จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับนี่ อันนี้รถต้นแบบ จะหล่ออย่างนี้แหละครับ ไอ้คันนั้นก็เหมือนกันถ้าเจ้าของอยากตกแต่งก็ ต้องสั่งของเพิ่มนะครับ คันนี้มีคนจองแล้วนะครับผม เดี๋ยวสนใจก็โทร ถามช่างนี่นะครับผม สเบิร์มลำเด อันนี้ทีเด็ดครับทีเด็ดในเขตนี้เลยนะครับนี่
อันนี้หน่อย เชื่อมหน่อยเชียงแล้วก็ เต็มหน่อย
เจ้าทีเด็ด
นี่ตัวดำ
อันนี้แอบซุ่มแอบซุ่ม ดำ เบอร์จองบานดำก็ติดต่อบานเจียงกี่ปรับทายจะหน่อยบานหมด นี่ก็
เองเชื่อมพ่อหนูราชโอ้ย
อันนี้ทีเด็ดในเขตนี้ครับ นี่เมื่อวะ คันเดียว อันนี้เจียงดำนี้บลา
ไปเจียงมันคือ
ดำลิงចាស់គេទិញឡាទេ បានទៅដាក់
ดำ
2ឆ្នាំមក
นี่ คันนี้เป็น ตัวท็อป ถ้าระบบนี่คือข้าวท็อปบัตร นี่สวยๆงามๆครับ อะไรซิ่งนะครับอะไรซิ่งของรถเกษตรซิ่งนะครับผม ก็ มีช่างผู้ชำนาญงานหลายท่านนะครับ ก็สนใจก็สอบถามราคาก่อนได้นะครับ ก่อนตัดสินใจนี่ทอกินหมกตีดนะเนี่ย นี่ปีเดิมไม่เจงคางเจ เดี๋ยวบอตู้มันจำสลิงบานสังไง จำมันบานแต่กี่มกนงเตร พับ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  คันนี้ถือว่าเด็ดนะครับผม คันนี้ไม่ธรรมดานะครับมีรีโมท ควบคุม มาระบบเครื่องเสียงก็โอ้ดังไกล กระหึ่มเหมือนกัน เตกกิมจอมเบอร์เต้ ซุ่มซุ่มซุ่มยิง เกียร์นี่ ดู ก็ท่านใดที่ชอบชื่นชอบในสไตล์นี้ก็ จัดได้นะครับผม แต่ ชุดนี้จะหนักนิดหนึ่ง ชุดนี้งบจะหนักนิดหนึ่งนะครับผม ชุดนี้ก็รอง6 ล้อเลยนะครับ ก็ ท่านใดที่อยาก ชอบสายดงสายดันแบบบรรทุกจัด บรรทุกหนักก็ทรงนี้เลยบัตรคลิปวันนี้ก่อนเดี๋ยวมาติดตาม ตอนต่อไปนะครับ คันนี้ก็กำลัง เจ้าของกำลังเก็บงานต่อ ท่านใดที่ชื่นชอบหรือว่าสนใจก็ เดี๋ยวจะคอมเมนต์มาหรือเดี๋ยวติดต่อถามช่าง ได้นะครับ
ทำพันไม่อัน
นี่ครับ สอบถามราคาได้นะครับถ้าชอบแบบสไตล์ไหนสไตล์ไหนมีหลากหลายครับอันนี้ชุดใหญ่นะคันนี้ชุดใหญ่ ไอ้ที่ผมถ่ายนั้นชุดเล็ก
เลยสนใจที่เครื่องมาได้เลย
ทางนี้รับทุกอย่างเด้อ
ยกเว้นของเซล
<laughs> นี่
ได้อะไรโน่นเรียก
นี่รถพ่วงก็ทำเด้อดิ เนี่ยดูอะไอเดียของช่างคิดยังไงออกหมดเลย มันเมนเอคือใจอยากนะมือนี่แต่นี่ขนาดอลุปงลุปึกแบบลุย นี่ ออกแบบเจ๋วเลยเดี๋ยวมาดูจักรยานพ่วงอีกนะมีอีกครับ นี่ จักรยานพ่วงนี่ อันนี้ทำมีเด็กน้อยเดี๋ยวจะขี่โชว์ให้ดู อันนี้เด็กโตขี่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวตลบ นี่ พวงมาลัยก็ หมุนพาวเยอร์ เจียงกีตาร์พาวเยอร์ นี่ กระเมงโมมันจ้องเหาะปฏิบัติจ้องขี่จักรยานนี่ จักรยานนี่พ่วง แน่นอนจะนำอ่ะบัดคลิปไปเนี่ยเฮ้ยแต่เวียจืดจางความอยู่ ตั้งความเต็งเต็งอ่ะ บริการรับทำรถนะครับ